สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเลยมาเปิดคลิปอยู่บนเขาจ้า อยู่ที่พักอยู่บนเขาอยู่โรงแรม เดี๋ยวสาวเลยเพิ่งเดินทางมาถึงจ้ะเดี๋ยวสาวเลยจะถ่ายบรรยากาศรอบๆโรงแรมกับที่พักให้เบิ่งนะจ้าก็สิเห็นที่วิวลางๆอยู่ข้างหลังสาวเลยมาจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ถ่ายให้เบิ่งนะจ้าเดี๋ยวสาวเลยหันกล้องให้เบิ่งจ้า นี่คือ วิวเอ่อ โดโลไมต์อยู่ทางหลังโรงแรมที่สาวเลยพักจ้ะเดี๋ยวสาวเลยสิไปถ่ายรอบๆโรงแรมให้เบิ่งแล้วก็ สิไปเที่ยวหม้องใดจุดใดเดี๋ยวสาวเลยจะอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ก็ เดี๋ยวสาวเลยจะพาไปเบิ่งห้องพักเนาะจ้ะ เอาคนน้อยมานำนี่ คนน้อยพาสำรวจห้อง จ้ะก็จะมีห้อง เตียงนอน น่ารักขนาด แล้วก็จะมีห้องน้ำจ้ะ บ้านบนเขาโรงแรมบนเขา ก็จะแคบแน่จ้ะแต่ว่าก็ โอเคอยู่จ้ะ บ้านนี้จะมีสองชั้นและข้างล่างก็จะมี ห้องครัว เนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างกันจ้ะ ไปเร็ว มืดได้ละลูก ตรงข้างล่างก็จะเป็นจั่งซี้จ้ะ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ก็จะมีโต๊ะเอ่อโซฟาเปิดออกเป็นเตียงนอนได้สองคนจ้ะ จะมีครัวน้อยๆ บนเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ เนาะ เดี๋ยวจะเลยจะอัปเดตรอบๆให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศรอบๆโรงแรมจ้ะ จะเลยพักตรงนี้ นี่ก็เป็นโดโลไมต์อีกฝั่งหนึ่งจ้ะที่จะเลยให้เบิ่งทางหน้าต่าง แล้วก็จะเป็น รอบๆโรงแรมเป็นแบบนี้จ้ะฝั่งนี้ก็สิอีกโดโลไมต์หนึ่ง ก็เลยจะไป กินข้าวอยู่ ทะเลสาบจ้ะ มึงดูจ้ะ นี่คือโดโลไมต์อีกฝั่งหนึ่ง นี่จ้ะทางนี้ก็โดโลไมต์อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ตรงซาเล่อยู่นี่มันสิอยู่ติดกับประเทศออสเตรียจ้ะ เดี๋ยวซาเล่เดินทางต่อกันเด้อจ้ะพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า
คลิปนี้สาวเลยก็จะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเดินทางไปทะเลสาบ แล้วสาวเลยจะถ่าย อัปเดตให้เบิ่งอีกนะจ้า แล้วก็จะแวะกินข้าวตรงนั้นแล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ